สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่ไก่พามาชมต้นมะคังขาว หรือตะลุมพุกนะคะ มะคังขาว หรือตะลุมพุกเนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านค่ะต้นไม้หายากและเป็นทั้งไม้ประดับค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณข้อมูลนะคะ มะคังขาวหรือตะลุมพุกนะคะจากเว็บไซต์ เม็ดไทย ดอท คอม ค่ะ มะคังขาวหรือตะลุมพุกนะคะเป็นสมุนไพรค่ะมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆอีกนะคะ ดังนี้ค่ะ หนามแท่ง ของตากนะคะมะคัง ของอุตรดิตถ์ลุมพุก ลพบุรีนครสวรรค์นครราชสีมา กาญจนบุรี หมอกน้ำข้าวมะข้าวเนี่ยทางภาคเหนือนะคะ ลุมปุก ลุปปุกภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ กะลำพุกมะคังขาวก็เป็นชื่อท้องถิ่นของภาคกลางภาคตะวันตกเฉียงใต้ราชบุรีสุโขทัย มุยขาวโลกขาวเป็นต้นค่ะ ต้นมะคังขาวหรือต้นตะลุมพุกนะคะมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย อินเดียบังคลาเทศ ศรีลังกาและเวียดนามค่ะ โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดเล็กนะคะ มีความสูงของต้นเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรค่ะ ตามลำต้นและปลายกิ่งก้านจะมีหนามแหลมยาว ที่จะพัฒนาเป็นกิ่งเล็กค่ะโดยหนามจะออกตรงกันข้ามเป็นคู่ค่ะ เป็นปมขรุขระทั่วไปนะคะ กิ่งอ่อน เป็นเหลี่ยมมนเปลือกลำต้นเป็นสีน้ำตาลมีเนื้อไม้เป็นสีขาวปนสีน้ำตาลอ่อนเนื้อมีความละเอียดและสม่ำเสมอ การขยายพันธุ์นะคะก็ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดค่ะหรือใช้วิธีการตอนกิ่ง ลักษณะของใบนะคะเป็นใบเดี่ยวค่ะออกเรียงตรงกันข้ามนะคะ เป็นรูปไข่กลับค่ะปลายใบเรียบโคนใบสอบแหลมนะคะส่วนขอบใบเรียบเนี่ยมีความกว้างประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรและยาวประมาณ แปดถึงสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ แผ่นใบเป็นสีเขียวอ่อนนะคะผิวใบเรียบค่ะหลังใบเรียบลื่นเป็นมันส่วนท้องใบเนื้อใบบางและฉีกขาดง่ายค่ะ ลักษณะของดอกนะคะ ดอกเป็นดอกเดียว ออกตามซอกใบใกล้กับปลายยอดนะคะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกนะคะ ประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรค่ะ กลีบดอกเป็นสีขาวและมีกลิ่นหอมค่ะ ลักษณะของกลีบดอกนะคะ เป็นรูปทรงกลมใหญ่มีห้ากลีบ โคนกลีบดอกเชื่อมติดกันค่ะ ปลายกลีบดอกมน กลีบดอกค่อนข้างหนา ส่วนหลอดกลีบยาวกว่ากลีบดอกนะคะ ส่วนเกสรเพศผู้เนี่ยมีถึงห้าก้านเลยค่ะ อับเรนูนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนเกสรเพศเมียมีหนึ่งก้านนะคะ ก้านเกสรเป็นสีขาว ยอดเกสรเพศเมียเนี่ยแยกออกเป็นสองแฉกค่ะ ปลายเกสรเพศเมียจะเป็นรูปถ้วยนะคะ ยอดเกสรเพศเมียเนี่ยมีน้ำเมือกค่อนข้างมาก ส่วนกลีบเลี้ยงดอกเป็นสีขาวมีห้ากลีบ โคนเชื่อมกัน ส่วนปลายแยกเป็นห้าแฉกค่ะ ลักษณะของผลเป็นรูปไข่ค่ะ ผลสดเนี่ยจะกลมรี มีขนาดยาวประมาณ สี่ถึงหก เซนติเมตร เนื้อแน่น แข็ง ผิวผลเรียบนะคะ ผลสดค่ะ เป็นสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ส่วนปลายผลมีกลีบเลี้ยงติดอยู่ ภายในผลมีเมล็ด เป็นรูปทรงกลมจำนวนมากค่ะ เมล็ดมักฝ่อนะคะ โดยจะติดผลในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะ สรรพคุณนะคะ แก่นของตะลุมพุกหรือมะคังขาว ใช้ผสมกับแก่นของตะลุมพุกแดง หรือมะคังแดงค่ะ นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ รากและแก่นเนี่ยต้มกับน้ำดื่มช่วยบำรุงเลือดค่ะ ผลและรากมีรสฝาดสุขุม ช่วยแก้ท้องเสีย แก้บิดมูกเลือดนะคะ ผลช่วยแก้อติสารค่ะ อาการของการเจ็บไข้ที่เข้าขีดตายหรือลงแดงค่ะ รากและแก่นนำมาต้มกับน้ำดื่ม เข้ายาแก้ปวดเมื่อยนะคะ ประโยชน์นะคะของมะคังขาวหรือตะลุ่มพุกนะคะ คนโบราณจะใช้ผลของตะลุมพุก นำมาทุบให้แหลกแล้วนำไปใช้เป็นส่วนผสมของสีย้อมผ้าค่ะ ทำให้สีติดทนนานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จีวรพระ เนื้อไม้ของตะลุมพุกหรือมะคังขาวเป็นสีขาวปนสีน้ำตาลอ่อน มีความละเอียดและสม่ำเสมอจึงนิยมนำมาใช้งานแกะสลักทั่วไป หรือนำไปใช้เป็นเครื่องใช้ไม้สอย หรือทำด้ามเครื่องมือต่างๆ ทำกระสวยนะคะ ใช้สำหรับงานกลึงค่ะ ในปัจจุบันนะคะจะเห็นได้ว่ามีการปลูกต้นมะคังขาวหรือตะลุ่มพุกนะคะ ไว้เป็นไม้ประดับ เพราะสามารถ ดัดหรือตัดแต่งได้ไม่ยากค่ะ ขยายพันธุ์และปลูกเลี้ยงดูแลได้ง่าย ดอกสวยและมีกลิ่นหอม เป็นพันธุ์ที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะคะ เมื่อเจริญเติบโตจะสามารถให้ร่มเงาได้ดีค่ะ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีใบเป็นจำนวนมากนะคะ คำเตือนนะคะ เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรหรือยาแผนโบราณนะคะ ถ้าหากเจ็บป่วยหรือไม่สบายค่ะ ควรปรึกษาแพทย์และผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ดีที่สุดค่ะ พี่ไก่นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ